คำตอบ ระบุให้เขาด้วยนะ ถ้าในข้อสอบหนูต้องระบุด้วยว่า อันนี้คือคำตอบที่เขียนมาไม่ใช่เป็นแค่องค์ประกอบ ถูกไหมอันนี้คือคำตอบนะคะได้ไหม เนี่ยก็คูณตัวเลขออกมา บรรทัดนี้ต้องไม่มีถูกไหม เพราะมันไม่ใช้ก็ต้องเป็นศูนย์เนาะ ร้อยสี่สิบคูณยี่สิบเก้า ร้อยยี่สิบห้าคูณสามสิบ ได้เท่าไหร่ บวกกันออกมาจะได้เท่ากับ เจ็ดพันแปดร้อยสิบ เหรียญ อ่ะ ได้ไหมคะ นี่คือคำตอบคำสั่งแรกยังไม่จบนะ ไฟโฟหนูต้องตอบกี่คำสั่งคะ สองคำสั่งคืออันที่หนึ่งก็คือ cost of goods sold คำสั่งที่สองโจทย์หาอะไรคะ inventory balance inventory balance เท่ากับเท่าไหร่คะ inventory balance มาจากไหน หนูไม่ต้องทำแบบนี้แล้ว จำได้ไหม อาจารย์บอกว่าต้นทุนที่มีทั้งหมด ใช่ไหม ลบต้นทุนที่ขายเท่ากับ คอนเซ็ปต์ง่ายๆ ของที่มีลบของที่ขายเท่ากับของที่เหลือ ถูกไหม นั่นแปลว่าหนูรู้ต้นทุนทั้งหมดคือ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบ หนูรู้ต้นทุนที่ขาย หนูหา inventory balance ได้ โอเคนะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เขียนมาเลยว่า inventory balance เท่ากับ หนึ่งสามสามสองศูนย์ ลบ เจ็ดแปดหนึ่งศูนย์ เท่ากับ เท่าไหร่คะ ห้าพันห้าร้อยสิบ นี่คือคำตอบ ได้ไหมคะ ได้ไหมคำสั่งที่สองของแต่ละวิธี หนูจะหนูไม่ต้องไปคำนวณใหม่ หนูใช้วิธีการลบได้เลย ของที่มีลบของที่ขายเท่ากับของที่เหลือ โอเคนะ นะคะ จบแบบไฟโฟแบบวิธีแรก โจทย์ถามสองวิธี วิธีแรกไฟโฟมีคำถามไหมคะ ไม่มีนะ ไปต่อวิธีที่สอง วิธี weighted average Weighted average อาจารย์บอกว่ายังไงคะ Weighted average ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งตอบ เมื่อเห็นโจทย์ให้ทำ weighted average เมื่อไหร่ ให้หนูหาอะไรรอไว้เลย เสมอ ให้หา cost per unit ถ้าเป็น weighted average weighted average หนึ่ง หา cost per unit ให้ได้ cost per unit มาจากไหนคะ มาจาก total cost ที่มีทั้งหมด หารด้วย total unit ทั้งหมด ได้ไหมเท่ากับ total cost available for sale หารด้วย total unit available for sale ก็คือต้นทุนของที่มีไว้ขาย หารด้วยจำนวนหน่วยที่มีไว้ขาย เคลียร์ไหมนะคะเพราะฉะนั้นมาจากไหนคะตัวนี้ คำนวณกันออกมา total cost ที่มีไว้ขายคือ คือ
หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย
อ่าเท่ากับ นี่คือ total cost ที่มีทั้งหมด ถูกไหม แล้วก็ total unit ทั้งหมดคือ สี่ร้อยสามสิบ ดังนั้น หนึ่งสามสามสองศูนย์ หารด้วย สี่ร้อยสามสิบ ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่าไหร่นะคะ
สามสิบจุดเก้าแปด
สามสิบจุดเก้าแปด per unit ถูกไหม เราได้เท่ากับ สามสิบจุดเก้าแปด ต่อหน่วย หนูต้องหาตัวนี้ตั้งไว้เสมอ แล้ว step ที่สองคือตอบคำถาม step ที่สอง ตอบคำถาม อ่ะ ตอบคำถามโจทย์ถามหาอะไรเหมือนเดิม หนึ่ง ถามหา cost of goods sold และสอง inventory balance cost of goods sold เท่ากับ ต้นทุนสินค้าที่ขายออกไปเท่ากับ จำนวนที่ขายคูณ ต้นทุนต่อหน่วย unit per cost per unit ถูกต้องไหม ตรงนี้ตามทันไหมคะ Cost of goods sold เท่ากับสิจำนวนสินค้าที่ขายคูณราคาต่อหน่วย ต้นทุนต่อหน่วย จำนวนสินค้าที่ขายคูณต้นทุนต่อ หน่วย จำนวนสินค้าที่ขายคูณต้นทุนต่อหน่วย จำนวนสินค้าที่ขายหนูรู้ไหมจากโจทย์ รู้เราเราหาไว้แล้วเท่ากับ สองร้อยหกสิบห้า ยูนิต สองหกห้า ยูนิต คูณราคาต่อหน่วยคือ สามสิบจุดเก้าแปด ถูกไหม อ่า ได้เท่ากับ เก้าสิบ ศูนย์เก้าจุด เจ็ด ศูนย์ เหรอคะ
แปดสอง
จุด แค่นี้ อ่า นี่คือคำตอบ ถูกต้องไหมคะ ได้ไหม นี่คือ cost of goods sold คือคำตอบ คำสั่งที่สองเหมือนเดิมอะไรนะ inventory balance inventory balance ไม่ต้องคูณแล้ว ถูกไหม ไม่ต้องคูณเอาอะไรมาได้เลย เหมือนเดิมเหมือนข้อเมื่อกี้เหมือนของไฟฟอต้นทุนทั้งหมด ลบต้นทุนที่ขายเท่ากับสินค้าที่เหลือ ต้นทุนทั้งหมดคือเท่าไหร่คะ หนึ่งสามสามสองศูนย์ หนึ่งสามสามสองศูนย์ ลบต้นทุนที่ขายคือ แปดสองศูนย์เก้าจุดเจ็ด ได้เท่ากับ
ห้าพันหนึ่งร้อยสิบจุดสาม
สิบจุดสามศูนย์ นี่คือคำตอบ ได้ไหมคะ จำไว้เลยในแต่ละวิธี คำสั่งที่หนึ่งหนูต้องคำนวณหา คำสั่งที่สองหนูเอามาลบกันได้เลย ตัวเลขถูกไหม อันนี้อาจารย์ไม่ได้เคาะนะ ถูกตรงกันไหมกับของคนอื่น ได้ไหม จากข้อนี้ค่ะ เคลียร์นะเสร็จนะ จากข้อนี้อาจารย์น่ะได้เตรียมมาใน Excel เนี่ย อาจารย์ทำมาแบบนี้ วิธี FIFO วิธี FIFO คือในตาราง อาจารย์เขียนออกมาแต่วิธีนี้ไม่ค่อยแนะนำตอนสอบเพราะเสียเวลา แต่ทำให้เห็นเห็นภาพว่า อาจารย์ลอกโจทย์มาก่อน อันนี้คือโจทย์ ยอดยกมาวันที่หนึ่งซื้อวันที่สิบห้าซื้อวันที่สามสิบถูกต้องไหม ทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบ unit คูณทีละบรรทัดบวกกันออกมาได้เท่านี้ แปลว่าช่องนี้คือ goods available for sale ถูกไหม ก็คือต้นทุนสินค้าที่มีไว้ขาย เคลียร์นะ step ต่อมา โจทย์ถามหาอะไร โจทย์ถามหา cost of goods sold cost of goods sold คือต้นทุนสินค้าที่ถูกขายออกไป ขายออกไป สองร้อยหกสิบห้า unit ต้องขายของเก่าก่อน ก็ใส่ลงไป แล้วจำไว้นะทุกคนจำไว้เลยว่า ต้นทุนที่เอามาคูณ unit ต้องเป็นต้นทุนของบรรทัดนั้นเสมอ อย่าไปเอาต้นทุนบรรทัดอื่นมาคูณมาคูณ อย่างเช่นวันนี้หนูขายไป หนึ่งร้อยสี่สิบ unit หนูก็ดูว่าบรรทัดของหนูอะต้นทุนคือ ยี่สิบเก้า เหรียญต่อ unit ก็ต้องคูณด้วย ยี่สิบเก้า บรรทัดที่สองต้องคูณด้วย สามสิบ นะ เอาตัวเลขของบรรทัดนั้นมาคูณ คูณได้เท่าไหร่ เจ็ดพันแปดร้อยสิบ นี่คือคำตอบ cost of goods sold ได้ไหมคะ ทีนี้จริงๆแล้วมันจบนะ อาจารย์บอกแล้วว่า inventory balance หนูไม่ต้องทำ แต่อันนี้พิสูจน์ให้ดู ถ้าหนูหาในโจทย์คำตอบเวลาข้อสอบ inventory balance จะเท่ากับต้นทุนที่มีทั้งหมด ลบต้นทุนที่ขายเท่ากับสินค้าที่เหลือ โอเคไหม ทีนี้อาจารย์พิสูจน์ให้ดูว่าแล้วของที่เหลือมันเหลือของล็อตใหม่จริงไหม จริงไหม มีมีอยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ขายไป หนึ่งร้อยสี่สิบ เหลือศูนย์ มี หนึ่งร้อยห้าสิบ ขายไป หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เหลือ ยี่สิบห้า มี หนึ่งร้อยสี่สิบ ขายไปศูนย์ เหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วก็คูณต้นทุนต่อหน่วยบรรทัดของมันเหมือนเดิม ถ้าหนูดูโอเคถูกต้องเพราะ Inventory ต้องเหลือล็อตล่างๆไล่ขึ้นบน แต่ของที่ขายต้องมาจากบนลงล่างตามวันเดือนปีปฏิทิน โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือคำตอบได้นะ ทีนี้นะคะ เหมือนที่บอกนะว่าฝั่งนี้เวลาสอบไม่ต้องทำเสียเวลาอันนี้พิสูจน์ให้ดู แต่คำตอบคือ inventory balance ต้องเท่ากับ หนึ่งหมื่นสามพัน ลบ เจ็ดพันแปดร้อย เท่ากับ ห้าพันห้าร้อยสิบ เหรียญนั่นคือคำตอบได้เลย โอเคนะคะ ทีนี้ในส่วนของ weighted average ที่อาจารย์บอกเมื่อกี้ว่า weighted average นะ หนูต้องทำแบบนี้ก่อนเสมอ หนึ่ง หาต้นทุนต่อหน่วย cost per unit มาจากต้นทุนสินค้าที่มีไว้ขายหารจำนวนสินค้าที่มีไว้ขายได้เท่ากับเท่านี้ ได้ไหมคะ สอง ตอบคำถามที่โจทย์ให้มา เดี๋ยวส่งไฟล์นี้ให้นะ เดี๋ยวส่งไฟล์ Excel ให้ ตอบคำถามที่โจทย์ให้มา คำถามที่หนึ่ง โจทย์หา cost of goods sold เท่ากับจำนวนหน่วยที่ขายคูณต้นทุนต่อหน่วยถัวเฉลี่ย ก็คือตัวนี้ สองร้อยหกสิบห้า หน่วยคูณ สามสิบจุดเก้าแปด นี่คือคำตอบ cost of goods sold ที่เราคูณเมื่อกี้ใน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  PowerPoint และตัวที่สอง inventory balance ต้นทุนสินค้าที่มีทั้งหมดลบ cost of goods sold ได้เท่ากับ นี่คือคำตอบ เนี่ยค่ะ ห้าพันหนึ่งร้อยสิบจุดสาม นี่คือคำตอบ weighted average หนูทำแบบนี้ได้เลยนะคะ weighted average ถ้าเป็น FIFO ทำแบบข้างบนได้ แต่ช่องสุดท้ายไม่แนะนำเพราะเสียเวลา ถ้าอาจารย์เขียนแบบนี้ Inventory balance เท่ากับ ลบ cost of goods sold อ่ะ อ่ะดูนะ อย่าคุยเสียงดังมาฟังนะคะเนี่ย วิธีทำอาจารย์แนะนำแบบนี้ช่องนี้เป็นแค่พิสูจน์ให้ดู อันนี้นะ พิสูจน์ให้ดู พิสูจน์ ให้ดู พิสูจน์ให้ดูหนูไม่ต้องทำ แต่หนูให้ตอบตรงนี้ว่าหา cost of goods sold แล้วก็ inventory balance แต่ให้ระวังโจทย์ถามหาอะไรก่อนต้องทำอันนั้นก่อนเสมอ ถ้าโจทย์หา ending inventory ก่อน หนูต้องทำ ending ก่อน แล้วค่อยมาหา cost of goods sold แบบนี้ ได้นะคะอ่ะ ข้อที่หนึ่งมีคำถามไหม ข้อสาม เคลียร์นะ ข้อต่อมา ข้อต่อมา ข้อห้า โจทย์ให้ทำเหมือนเดิมเลย หาอะไรคะ หา cost of goods sold cost of goods sold และ the inventory balance ดูโจทย์นะ determine the cost of goods sold and the inventory balance นะคะ เมื่อหนูต้องหาสองตัวนี้ โจทย์สั่งเหมือนเดิมแบบ FIFO กับ weighted average ดังนั้นทำทีละวิธี เริ่มที่ FIFO แล้วตอบคำถามสองคำถาม weighted average ตอบคำถามสองคำถาม เคลียร์นะ โอเค ไป เพราะฉะนั้นในโจทย์ข้อนี้ค่ะ โจทย์เขาให้อะไรหนูมาบ้าง ให้ยอดยกมา ให้ตัวที่ซื้อ และให้ตัวที่ขาย ตัวที่ขายหนูเอาอะไรมาใช้ หนูเอาแค่ unit ที่ขายทั้งหมดใช่ไหม อย่าโดนหลอกนะ นั่นแปลว่าเวลาหนูหาแบบ FIFO หนูตั้งต้นที่ยอดยกมาบวกยอดที่ซื้อ อ่า ทำเลย อ่ะ มา เพราะฉะนั้นแปลว่าข้อนี้หนูจะมีสินค้าที่มีไว้ขาย หนูจะมีกี่บรรทัดคะ มีกี่บรรทัด สามบรรทัดถูกไหม ก็คือยอดยกมาหนึ่งบรรทัด ยอดยกมาและมียอดซื้ออยู่สองวัน ถูกไหม นั่นแปลว่าสินค้าที่หนูมีไว้ขายมีทั้งหมดสามรายการ วันที่หนึ่ง วันที่สิบ และวันที่ยี่สิบ อาจารย์ก็เขียนว่าอันนี้หน้านี้เป็นแบบ FIFO วิธีทำวันที่หนึ่ง วันที่สิบ และวันที่ยี่สิบ มีของอะไรบ้าง หนูไม่ต้องตีตารางก็ได้ เขียนแบบอาจารย์ก็ได้ เพราะไม่ได้ซีเรียสว่า format มันต้องเป็นแบบไหนสำหรับบทนี้นะคะ วันที่หนึ่ง สามร้อยสิบ คูณ แปดสิบแปด ตรงนี้ทุกคนรู้ที่มาใช่ไหม ใครไม่รู้ถามนะ วันที่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ unit คูณ เก้าสิบ หนึ่งสี่สี่ คูณ เก้าสิบ เอ๊ะ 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 อันนี้ทำมาแล้วใช่ไหม และที่จดคือ ทวน จริงๆอ่ะใจนะ ไม่ค่อยอยากให้จด เพราะอยากให้อ่านแล้วก็ดูที่จดมาว่าใช่ไม่ใช่ เพราะถ้าหนูจดหนูจะไม่ได้ฟังเหมือนที่อาจารย์พูด แล้วมันเหมือนมันไม่ได้ในสิ่งที่เรากำลังจะบอกนะ แต่ว่าเอาลองดูแล้วแต่แล้วกันอ่ะวันที่ยี่สิบ สองร้อยสี่สิบ คูณ เก้าสิบหก นะคะ สองร้อยสี่สิบ คูณ เก้าสิบหก อาจารย์ก็รวม จำไว้นะ ลองดูสิ่งที่อาจารย์เขียน อาจารย์จะรวมอะไร อาจารย์จะรวม unit กับ total cost เท่านั้น อาจารย์ไม่รวมราคาต่อหน่วย เพราะมันรวมไม่ได้ ถูกไหม ไอช่องตรงกลางอ่ะ มันรวมไม่ได้ มันคือราคาต่อหน่วย เพราะฉะนั้นรวมกันได้เท่าไหร่คะตรงนี้
หกร้อยหกสิบสี่
เจ็ด
หกร้อย
หกร้อยเก้าสิบสี่ หกเก้าสี่ unit รวมเป็นเงินเท่าไหร่คะ
หกหมื่นสามพันสองร้อยแปด
ใช่ไหม ถูกไหม ถูกไหม หนูบอกมา หนูบอกมา อาจารย์ฟังอยู่ อ่า โอเค นั่นแปลว่าตรงนี้หนูคูณกันเสร็จจะได้เท่านี้ นี่คือของที่มีไว้ขาย cost of goods available for sale ของที่มีไว้ขาย คำสั่งโจทย์ โจทย์ถามอะไรเป็นคำสั่งแรก cost of goods sold อ้าว ทำ นี่คือคำตอบคือสีฟ้า cost of goods sold นี่คือคำตอบที่หนึ่ง ขายไปกี่ unit ขั้นแรกนะ หนูดูนะ เหมือนที่อาจารย์เขียนเนี่ย อาจารย์หาอะไร หนู หนูไล่ step แบบนี้เสมอ ขายไปกี่ unit
หกร้อยหก
จำนวนตรงนี้ถูกไหม เท่ากับ หกร้อยหก unit ถูกต้องไหมคะ ตรงนี้ตามทันนะ หาเจอนะ แปลว่าขายไป หกร้อยหก unit อาจารย์ก็เริ่มที่ตรงนี้เลยค่ะ ล็อกตัวเลขข้างล่างไว้ก่อน ว่ามันต้องรวม cost of goods sold ได้ หกร้อยหก unit ต้องขายล็อตไหนก่อน ล็อตบนสุดก่อน ขายหมดไหมล็อตนี้ หมด แล้วพอหรือยัง ยัง ล็อตที่สองขายหมดไหม ต้องหมด เพราะมันยังไม่พอ รวมกันได้ สี่ร้อยห้าสิบสี่ ขาดอีกกี่ unit หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ยูนิตต้องขายล็อตสุดท้าย เมื่อหนูเขียนเสร็จแล้วนะ บวกเลขอีกครั้งหนึ่งว่า สามร้อยสิบ บวก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บวก หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ได้เท่ากับ หกศูนย์หก ใช่ไหม ถ้าใช่ไปต่อ เพราะถ้าหนูรวมแล้วมันไม่ได้ หกศูนย์หก ให้รีบหาว่าผิดตรงไหน เพราะพอไปต่อตัวเลขมันจะผิดหมดเลย ถูกไหม พอถูกแล้วคูณจ้า ย้ำเสมอนะ ราคาต่อหน่วยที่คูณ อยู่บรรทัดไหนก็คูณราคาบรรทัดนั้น ต้นทุนบรรทัดนั้น อย่าไปหยิบต้นทุนบรรทัดอื่นมาคูณเด็ดขาด ต้องคูณบรรทัดของมันเอง คูณกันได้เท่าไหร่จ๊ะ
ห้าหมื่น ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อยสามสิบสอง
อ่า ได้เท่านี้ไหม คนอื่น ได้ไหมคะ นี่คือคำตอบ คำตอบที่หนึ่ง เวลาหนูสอบข้อสอบไม่ว่าจะวิชาไหน ถ้าเป็นการคำนวณ หนู หนูถูกเรียนมาถูกไหม ถ้าตอนมัธยมหนูต้องเขียนว่าคำตอบเท่ากับ แต่ตอนนี้เราไม่หนู ถ้าใครจะเขียนว่าคำตอบเท่ากับ ห้าหมื่นสี่พัน ก็ได้ หรือหนูเขียนว่าคำตอบตรงหลัง หลังตัวเลขที่หนูหาได้ก็ได้ ไฮไลท์ก็ได้ ไฮไลท์บอกว่านี่คือคำตอบก็ได้นะ เพราะฉะนั้นยังไม่จบ โจทย์ถามอะไรอีก Inventory Balance เท่ากับ
หกหมื่นสามพันสองร้อยแปด
อ่า Inventory Balance มาจากสินต้นทุนสินค้าทั้งหมด ลบต้นทุนที่ขายคือ หกสามสองแปดศูนย์ ลบ ห้าสี่แปดสามสอง ได้เท่ากับ
แปดพันสี่ร้อยสี่สิบแปด
นี่คือคำตอบ ถูกไหมคะ ถูกเนาะ อ่า เนี่ยเวลาสอบอะหนูเขียนแบบนี้ก็ได้ ไม่ต้องเขียนเหมือนใน Excel ที่อาจารย์ทำ แต่ Excel อาจารย์พยายามอธิบาย ว่าเวลาเอากลับไปอ่านเองอ่ะจะได้เข้าใจ อันนี้คือไฟโฟ ต่อมาอันนี้ไฟโฟมีคำถามไหมคะ ไม่มีนะ มีไหมมีไหม เคลียร์นะคำตอบคำคำสั่งที่สองคือ weighted average weighted average step ที่หนึ่งต้องทำอะไรก่อนเสมอ หา cost per unit มาจากไหนนะ cost per unit total cost available for sale หารด้วย total unit available for sale เท่ากับยอดไหนคะ วิธีการไม่ต้องไปหาจากโจทย์ใหม่ ให้ดูจากตาราง FIFO เพราะตาราง FIFO หนูต้องทำแบบนี้เสมอเพื่อจะหายอด total ถูกไหมพอหนูได้ยอด total หนูก็เอาไปใช้ต่อใน weighted ได้ total cost คือ หกหมื่นสามพัน total unit คือ หกเก้าสี่ หกสามสองแปดศูนย์ หกสามสองแปดศูนย์ หารด้วย หกเก้าสี่ ได้เท่ากับ
เก้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งแปด
เก้าสิบสี่ จุด
เก้าสิบเอ็ด
จุด
หนึ่งแปด
อ่า เก้าสิบหนึ่งจุดหนึ่งแปด per unit ถูกไหม เพราะฉะนั้นตอบคำถาม ตอบคำถาม หนึ่ง cost of goods sold เท่ากับ เท่ากับขายไปกี่ unit หกศูนย์หก unit คูณ เก้าสิบหนึ่งจุดหนึ่งแปด ได้เท่ากับ
ห้าหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบห้าจุด
จุดไหม
จุดศูนย์แปด
จุดศูนย์แปด นี่คือคำตอบ ได้ไหมเอ่ย คนที่ทำการบ้านส่งมา คำสั่งที่สองหา inventory balance เท่ากับ ไม่ต้องคำนวณใหม่ ให้เอายอดต้นทุนทั้งหมดคือ หกสามสองแปดศูนย์ ลบ ต้นทุนสินค้าที่ขาย ห้าห้าสองห้าห้าจุดศูนย์แปด ได้เท่ากับ
แปดพันยี่สิบสี่จุดเก้าสอง
นี่คือคำตอบจบ ยากไหม ไม่ยากถ้าไล่ step เหมือนที่บอก อย่าข้าม step แล้วอย่ารีบ